สวัสดีครับจ๊ะเอ๋มาแล้ว วันนี้ จะนึ่งข้าวเหนียว แต่ว่ามันไม่มีซึ้ง ก็เลยว่าจะใช้หม้อหุงข้าวนึ่งเลย เพราะว่า ผมไปดูมาละ เรามีข้าวเหนียวแต่ว่าเราไม่มีซึ้ง ก็จะใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะฮะ นึ่งเลย ตอนแรกตวงก่อน ก็ที่ผมดูมานะฮะที่ดูมาก็คือ ข้าวถ้วยหนึ่ง มันก็ใช้น้ำกับข้าวอ่ะ อย่างละถ้วย นี่นะครับ ข้าวอันนี้ข้าวเหนียว ด้วย ข้าวเหนียวถ้วยหนึ่งใส่ หม้อหุงข้าวเลย เราใส่หม้อหุงข้าวเลยนะฮะ ข้าวเราทำความสะอาดละอ่ะมา คราวนี้ก็ตวงน้ำ ข้าวหนึ่งถ้วยน้ำหนึ่งถ้วยปุ๊บ เอาถ้วยเดิมแหละ อ๋อ คราวนี้เราก็เอาใส่ในหม้อเลย ทำไมมันน้ำน้อยจังวะ เอาสูตรมันว่าอย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ใส่ละ ข้าวหนึ่งน้ำหนึ่งนะครับข้าวหนึ่งถ้วยน้ำหนึ่งถ้วยนะครับเอามา เสียบปลั๊ก เอากด คราวนี้ก็รอมันเด้ง หม้อข้าวดีดแล้ว มาดูกันครับ เอาละเปิดดู เป็นไง น่าจะโอเคนะ ดูข้าวนะครับ น่าจะโอเคแต่เราต้องกลับข้าวก่อน น่าจะต้องสาดข้าวแล้วก็ น่าจะให้เขา โอ้ เฮ้ยดีเว้ย เดี๋ยว แต่มันก็จะมีข้าวที่มันยังไม่สุกอยู่ เดี๋ยวกลับก่อนกลับข้าวอีกทีนะ เดี๋ยวนะฮะข้าว แต่ผมว่าข้าวมันจะน้อยไปหน่อย เมื่อกี้คิดว่าน้ำมันจะน้อยไปแต่ว่า ผมว่ามันน้ำมันน่าจะพอดี อ่ะกลับละ เดี๋ยวมันต้องรออีกสักประมาณ10 นาที อ่ะดูกัน เดี๋ยวต้องรอประมาณอีกสักประมาณ10 นาทีเดี๋ยว มา ไม่ต้องกดตัวนี้นะฮะเพราะว่ากดแล้วมันจะไม่เด้งละไอ้มันจะไม่ล็อกละ ผ่านไปแล้ว10 นาที เรามาดูซิว่าข้าวเป็นยังไง สุกครับ เฮ้ยสุก เดี๋ยวนะ สุกนะ นี่ ข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวใหม่น้อง เขาเอามาฝาก ใช้ได้ใช้ได้ ข้าวสุกนะครับ ครบ10 นาทีละ เอา สายมันในนี้เลย อ่ะมา โอเคข้าวเราก็ได้แล้วนะครับนี่ สวย สวยเลย แต่ว่าผมไม่มีกระติบข้าวใส่ ก็เดี๋ยว จะเอาข้าวไปกินเลย ก็เดี๋ยวเอาปิดฝาไว้ในนี้แหละปิดฝาไว้ในหม้อนี่แหละแต่ว่าข้าวเหนียวดีดู ข้าวเหนียวเลยนะครับใช้ได้เลยเนี่ย กินดีน่าจะกินดี ดูนี่ข้าวเหนียวเหนียวเราไม่มีตึงเราก็นึ่งข้าวเหนียวกินได้ อร่อย โอเคถ้างั้นวันนี้ผม ก็พอแค่นี้พอหุงข้าวเราข้าวหุงข้าวเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จ๊ะเอ๋ด้วย ให้เป็นกำลังใจกัน ก็จะได้ผมก็จะได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปใหม่ๆขอให้เพื่อนๆเข้ามาดูกันละกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วขอให้ทุกคนปลอดภัยกับโรคโควิดนะครับ วันนี้จ๊ะเอ๋ลาแล้วสวัสดีครับ